ดินรู้สึกว่าจะ
ทำอะไรคะลุง
ครับ
ดูผลงานคู่หูตองแปด เป็นยังไงบ้างคะ หมักไปกี่วันแล้ว
น่าจะอาทิตย์ได้แล้วครับทั้งทั้งทั้งตั้งแต่วันฉีดมายันตีเลนแล้วก็วันย่ำน่าจะอาทิตย์ได้ครับ
อืม
อืม
ลุงเห็นผลงานยังไงบ้างคะ
ดินมันนิ่มขึ้นครับผมเนี่ย
ไหนดูนี่
ครับ
แบบนี้เลยเนาะ
มันจะเละมันจะไม่ค่อยเป็น
ดิน
อ่า
ก้อนเนาะ
จะเละไม่เป็นก้อนเหมือนเมื่อก่อนนี้
ครับ
แล้วเม็ดข้าวดีดย่อยหรือยังคะลุง
น่าจะเริ่มเริ่มเริ่มเป็นน้ำนมแล้วครับเนี่ย
ดูเม็ดแดงๆสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เละละ
เละแล้ว
เป็นน้ำนมเละละ
เป็นน้ำนมแล้วครับผม
อืม เม็ดแดงๆที่แบบมีเม็ดข้าวข้างในเนาะ
ใช่ใช่เม็ดดำๆคือเม็ดที่
ครับผม เม็ดดำคือ
เป็นที่แกบ
อาจจะโดนเผาไฟมาแล้ว
อืม
โดนตองแปดเข้าไปย่อยเละแบบนี้เลย
ครับ
ทั้งฟางทั้งดินทั้งเม็ดข้าวดีด
อยากอยากให้
เละทั้งแปลงนะคะทุกค้น
โอ